หนึ่งสองสาม นายเป็นเณรหรือเปล่า นายเป็นเณรหรือเปล่า
ต้องตบมาซาโอะคุงจริงๆเหรอ ต้องตบมาซาโอะคุงจริงๆเหรอ
อุ้ยน้ำมูกติดที่หลังเนเน่จัง อุ้ยน้ำมูกติดที่หลังเนเน่จัง อุ้ยบนหัวคาซามาคุงมีน้ำมูกเราต้องสี่เม็ดแน่อุ้ยบนหัวคาซามาคุงมีน้ำมูกเราต้องสี่เม็ดแน่
นี่มันแมลงสาบ นี่มันแมลงสาบ
ปัญหามาอีกแล้ว ปัญหามาอีกแล้ว
นั่นเท้าหรือหำกัว นั่นเท้าหรือหำกัว
ไม่อยากทำแล้ว ไม่ใช่มันนะกู ไม่อยากทำแล้ว ไม่ใช่มันนะกู